มีคำถามถามว่ากระดูกสังเคราะห์ทำจากอะไรบ้าง และเอาไปใช้ยังไงคำถามนี้มีเรื่องสนุกมากมายครับ มีคนไข้เคยถามผมว่าหมอกระดูกสังเคราะห์ที่หมอมาใช้เอามาจากไหนอะ ก็เอาตามจริงๆเลยนะครับที่เขาแพ็คใส่ขวดขายเนี่ยครับบางทีเขาก็จะเอาจากอาจารย์ใหญ่ที่เขาบริจาค นะครับเขาก็จะมาผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็รวมไปถึงที่แพ็คใส่ขวด มีบางทีเขาก็เอามาจากสัตว์ครับโดยเฉพาะกลุ่มงัวนะครับ อีกกรณีหนึ่งเขาก็มาจากพวกสารสังเคราะห์ครับเวลาฟันถูกถอนเนี่ยกระดูกจะแคบลงเตี้ยลง คราวนี้พอกระดูกแคบลงเนี่ยเมื่อเราใส่รากเทียมไปหลักการตัวหนึ่งของการอยู่รอดของรากเทียมที่จะใช้งานได้นานๆก็คือต้องมีความหนาของกระดูกหุ้มเหมาะสมครับ ทฤษฎีอาจจะบอกว่าต้องมีความหนาด้านละอย่างน้อย 1.5 มิลโดยประมาณ เพราะฉะนั้นพอกระดูกที่เหลืออยู่ใส่รากเทียมในตำแหน่งที่เหมาะสมหลายครั้งความหนาของกระดูกเหลือไม่มากพอที่จะทำให้มันอยู่ตัวในระยะยาวเราจำเป็นต้องปลูกกระดูกเพื่อสร้างความหนาของกระดูกใหม่เพื่อความสำเร็จระยะยาวของรากเทียม